บทที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด เซ่อลั่วนรก เสี่ยวเหมย ในห้องนั่งเล่นของเผ่านกยูงเจ้าหญิงและซูฉินรีบออกมาเกือบพร้อมกัน รีบวิ่งไปที่โล่ อย่างไรก็ตามกรอบป้องกันที่สามารถป้องกันผลกระทบของระดับจักรพรรดินั้นไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถเร่งรีบได้ในเวลานี้ ใจเย็นๆไม่เป็นไร เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในหูพร้อมกัน เมื่อได้ยินเสียงนี้จิตใจที่ตึงเครียดของซูฉินก็ผ่อนคลายลง มีความประหลาดใจบนใบหน้าของเจ้าหญิงนกยูง บนท้องฟ้าหลังจากที่เสาไฟแมกมาปะทุขึ้นแสงขนาดใหญ่ก็ลอยอยู่ในอากาศเป็นเวลาไม่กี่วินาทีก่อนที่มันจะสลายไปเป็นสายฝนแห่งแสงอันวิจิตรงดงาม เสร็จ ผู้ชมจำนวนมากได้เปิดปากของพวกเขาแล้วในเวลานี้ เมื่อเผชิญกับการโจมตีระดับนี้ เผ่าอสูรนกยูงที่ป้องกันไม่เก่งจะต้านทานได้อย่างไร ฝ่ายตรงข้ามบล็อกการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเธอด้วยสิ่งประดิษฐ์ป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดจากนั้นจึงทำการตอบโต้ นายน้อยเมยอไม่ใช่แค่แพ้ในเกมนี้ กลัวนายจะเสียชีวิต อย่างไรก็ตามความตกใจและความไม่เต็มใจในหัวใจยังไม่จบสิ้น แต่พวกเขาก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่ากลางอากาศนั้น ยังคงตำแหน่งเดิมร่างที่สง่างามนั้นยังคงลอยอยู่กลางอากาศ ยังโดดเด่นกว่าใคร ได้สิเป็นไปได้ยังไง ผู้ชมทุกคนต่างรอคอยสายตาแทบจะในทันที เพราะพวกเขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นในขณะนี้ มันจะดีได้ยังไง นั่นคือกำลังเต็มที่ของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ และแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถต้านทานมันได้ง่ายๆยิ่งกว่านั้นเสี่ยวเหมยก็ระเบิดออกมาด้วยการโจมตีที่ทรงพลังก่อนที่ร่างกายสีทองอันเดดก็ถูกกำจัดออกไป นั่นจะต้องเป็นการนัดหยุดงานทั้งหมดของเธอ หลังจากโจมตีอย่างเต็มกำลังแล้ว เธอจะยังต้านทานการจู่โจมของคู่ต่อสู้ได้อย่างไร สิ่งนี้ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามไม่ว่าผู้ชมจะสงสัยมากเพียงใดเสี่ยวเหมยในขณะนี้ก็ยังถูกพักอยู่กลางอากาศเช่นนั้น ในเวลาต่อมาออร่าเย็นฉ่ำก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเธอ และอุณหภูมิของแท่นแข่งขันทั้งหมดก็ลดลงในเวลานี้ ออร่าสังหารของเสี่ยวเหมยทำให้เวทีการแข่งขันกลายเป็นสีเทาดำ ร่างของเสี่ยวเหมยก็หายไปแทนที่ด้วยร่างที่น่าอัศจรรย์ในโลกสีเทาดำ เจตนาฆ่านับไม่ถ้วนรายล้อมร่างของเจียงเฉินเริ่มกดเธอทีละขั้นตอน นี่คือดินแดน วิวัฒนาการของอาณาจักรสังหารเทพ ในขณะที่งานปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้อง ความตกใจภายในของเจียงเฉินนั้นแข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อเห็นเสี่ยวเหมยปรากฏขึ้นกลางอากาศ สราวกับว่ามันไม่เคยถูกโจมตีด้วยตัวเอง มันเกือบจะร้องออกมาระเบิดเมื่อกี้เพื่อจะชนะด้วยหมัดเดียวมันก็หมดไป แม้ว่าจะเป็นจุดสูงสุดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็จะใช้เวลานานในการฟื้นฟูหลังจากการบริโภคดังกล่าว แต่ฝ่ายตรงข้ามได้เปิดการโจมตีอีกครั้งโดยเปิดสนามที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในเวลานี้เจียงเฉินรู้สึกเพียงว่ารัศมีสังหารอันเยือกเย็นนับไม่ถ้วนรอบตัวของเขากำลังวิ่งเข้าหาร่างกายของเขา นี่คือช่วงเวลาที่เขาอ่อนแออากาศรอบๆตัวของเขาเริ่มหนาและเท้าของเขาดูเหมือนจะพุ่งเข้าหาเขา ร่วง มันอยู่ในอาณาเขตและรู้สึกว่ามีเสี่ยวเหมยอยู่ทุกทิศทุกทางและรัศมีการสังหารนับไม่ถ้วนล็อกตัวเองจากทุกทิศทุกทาง ไม่ต้องการพักฟื้นจากการบริโภคมหาศาลเจียงเฉินปะทุขึ้นอีกครั้งเกือบจะในทันที ดอกทานตะวันที่ลุกโชติช่วงลุกโชนและเปลวเพลิงลุกโชนไปทั่วทุกทิศทุกทาง ในเวลาเดียวกันทุ่งแสงแดดที่แผดเผาของเขาเองก็ตามมาด้วยฉันต้องการใช้สิ่งนี้เพื่อตอบโต้การโจมตีของเสี่ยวเหมยในเวลานี้ อย่างไรก็ตามมันก็ยังตกอยู่ข้างหลังเมื่อนายน้อยเมยอโผล่ออกมาอาณาจักรเทพสังหารได้ห่อหุ้มไว้อย่างสมบูรณ์ ข้า จู่ๆก็มีเสียงเย็นเยือกเข้ามาในหู และเสียงนั้นก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม เจียงเฉินอยู่ในความตื่นตระหนกและเปลวไฟและเปลวไฟก็บ้าคลั่งไปทุกทิศทางในเวลาเดียวกัน ข้า เป็นอีกเสียงร้องเจียงเฉินเพียงรู้สึกสั่นจากกระดูกของเขาที่สั่นสะเทือนในจิตวิญญาณของเขา และในเวลานี้ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงก็ออกมาจากทะเลแห่งสติ เปลวไฟของมันหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะนี้มีคนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าแล้ว โดยมีผอมยาวสีขาวกระจายอยู่ข้างหลังเขา ยังคงสวมหน้ากากแต่มีเจตนาฆ่านับไม่ถ้วน กรงเล็บอันแหลมคมคู่หนึ่งฉีกทานตะวันที่ลุกโชนทั้งเจ็ดในทันที และเจตนาฆ่าอย่างแรงกล้าก็ปะทุ ผสมผสานกับพลังแห่งอวกาศและเจตนาสังหารอันเฉียบแหลมที่น่าสะพรึงกลัวและเฉียบขาดก็ปะทุขึ้น ฆ่า ทะเลแห่งสติอยู่ในความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเจียงเฉินคร่ำครวญอย่างเศร้าและร่างกายของเขาก็ปรากฏขึ้น กรงเล็บเสือติดคอเหมือนสายฟ้า เจียงเฉินมองเห็นดวงตาของอีกฝ่าย พวกเขาเป็นดวงตาสีเหลืองคริสตัลที่มีรูม่านตาแนวตั้ง ด้วยเจตนาฆ่าที่ไม่สิ้นสุดในเวลานี้ดวงตาเหล่านี้ได้ประทับลึกลงไปในจิตสำนึกของมัน จิตสังหารที่น่าสะพรึงกลัวยังผนึกทะเลแห่งจิตสำนึกในทันที ในสนามแข่งขันแสงและเงาทั้งหมดค่อยๆหายไปไม่มีเสาเพลิงและไม่มีนรกซินหลัวที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าที่ไม่สิ้นสุด ผู้ชมเห็นตัวเลขทั้งสองอย่างชัดเจนอีกครั้ง เสี่ยวเหมยยืนอยู่กลางทุ่งด้วยผมสีขาว มือขวาของเขายกขึ้นสูงและสิ่งที่เขาถืออยู่คือคอของเจียงเฉิน และเจียงเฉินก็หมดสติไปแล้ว เสี่ยวเหมยชนะ เสียงของจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ฟังดูสงบ แต่มีความรู้สึกแปลกๆอยู่ในความสงบ แต่ในเวลานี้แม้แต่จักรพรรดิก็ไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอารมณ์ของจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตาย แรงกระแทกทั้งหมดอยู่ที่ร่างในฉากนั้น การเปลี่ยนแปลงของเสือขาว เมื่อเสี่ยวเหมยก้มศีรษะเล็กน้อยมีผมสีดำเป็นปอยผมสีขาวของเขา ดวงตาสีเหลืองคริสตัลคู่หนึ่งทำให้เธอดูดุขึ้นเล็กน้อยและมีอำนาจเหนือกว่าเล็กน้อย ชนะแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นดอกไม้ลี่หยางอันทรงพลัง แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะยังควบคุมร่างกายสีทองอันเดดอยู่ก็ตาม เธอก็ยังชนะ ในเวลาต่อมาผู้ชมเกือบทั้งหมดของเผ่าโยไคส่งเสียงเชียร์ราวกับภูเขาและสึนามิ ในบรรดาผู้เล่นหญิงมีผู้เล่นอสูรเพียงสามคนเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ แต่ตอนนี้เสี่ยวเหมยเป็นผู้นำผู้เล่นหญิงด้วยสถิติชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นหลานโม่เฉียนหรือเจียงเฉินในปัจจุบัน พวกเขาคือขุมพลังอันดับต้นๆในบรรดาผู้เล่นหญิงหลังจากชนะสองรายการนี้เรียกได้ว่าตอนนี้เสี่ยวเหมยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้ว เธอเป็นตัวแทนของเผ่าสัตว์ประหลาดและอาณาจักรเทียนยูในเวลานี้ศักดิ์ศรีของเสี่ยวเหมยก็พุ่งสูงขึ้น อย่างไรก็ตามผู้สนับสนุนของเจียงเฉินทำได้เพียงสลดใจ เสี่ยวเหมยค่อยๆวางเจียงเฉินไว้ในมือของเขาบนพื้น อีกฝ่ายหนึ่งถูกจิตสำนึกของเธอปิดกั้นเท่านั้น และไม่มีปัญหาร้ายแรงใดๆและเขาสามารถฟื้นตัวได้แน่นอนว่าเสี่ยวเหมยจะไม่ทำร้ายเจียงเฉินจริงๆเพราะในรอบต่อไปเจียงเฉินจะเผชิญหน้ากับหลานโม่เฉียนระหว่างพวกเขาไม่สำคัญว่าใครชนะหรือแพ้ การบริโภคร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ร่างกายสีทองอมตะของเจียงเฉินสามารถบล็อกดาบยาวอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของหลานโม่เฉินได้หรือไม่ ก็ยังยากที่จะพูด อย่ามองว่าความพ่ายแพ้ง่ายๆของหลานโม่เฉียนอยู่ในมือของเซียวเหมยแต่อันที่จริง อย่างหนึ่งคือคุณลักษณะถูกจำกัดร่วมกัน และอีกอย่างคือเขาถูกจับไม่ทัน และเขาไม่รู้เกี่ยวกับดาบอาชูราและเคลื่อนย้ายดวงดาวในแง่ของความแข็งแกร่ง โดยไม่คำนึงถึงร่างกายสีทองอันเดดหลานโม่เฉียนจะต้องอยู่เหนือ เจียงเฉินแม้ว่าจะคล้ายกันก็ตาม แต่ด้วยร่างกายสีทองอมตะมันไม่ง่ายเลยที่จะพูดสิ่งนี้มีความสัมพันธ์ที่สำคัญมากกับการแสดงณจุดนั้น ชนะ สี่แปด แต้มเสี่ยวเหมยตกตะลึงกับฝูงชน สีขาวบนเส้นผมค่อยๆจางลงและกลับมาเป็นสีดำเดิมนายน้อยเมยอก้าวขึ้นไปในอากาศและกลับไปยังพื้นที่พักผ่อน เธอทำได้อย่างไรสิ่งที่ผู้ชมจำได้ในเวลานี้คือฉากที่น่าตกใจที่เธอเดินออกจากเสาไฟลาวาขนาดใหญ่ เสาเพลิงแห่งแมกมาที่กลืนกินร่างกายของเธอไปแล้วไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆกับเซียวเหมยนี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติอย่างชัดเจน ทำไมเจียงเฉินโจมตีเต็มกำลังจึงต้านทานได้ง่าย มีเพียงจักรพรรดิและคนเข้มแข็งจำนวนไม่มากเท่านั้นที่รู้สึกถึงสถานการณ์จริงในขณะนั้น บทที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด พระสังฆราชจงเจริญ แน่นอนการโจมตีของเจียงเฉินไม่สูญเปล่า อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเมื่อเสี่ยวเหมยนำดาบเทวเทพอสูรกลับคืนมา ดาบเงาที่เป็นเงานั้นเป็นกุญแจสำคัญ ตัวตนปัจจุบันของอาบออาชูราอาศัยดาบเงาที่มีอยู่ อาจกล่าวได้ว่ายังคงเป็นดาบเงาในสาระสำคัญ แต่เจตนาของดาบคือของดาบอาชูราถ้าสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ดาบอาชูราอยู่ที่นี่ร่างกายสีทองอันเดสจะสามารถปิดกั้นมันได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อใช้ดาบอาชูราความสามารถของดาบเงานั้นมีอยู่ในตัว แม้ว่าจะได้รับการขัดเกลาโดยดาบอาชูราแต่คุณลักษณะบางอย่างของดาบเงายังคงมีอยู่ คุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของดาบเงาคือการคัดลอก เงาดาบสีเทาดำนั้นเป็นการระเบิดของดาบชูราครั้งก่อนที่ถูกคัดลอกโดยดาบปีศาจเงา แม้ว่าจะดูไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่ต่างจากการโจมตีของดาบอาชูราเว้นแต่ว่าพลังนั้นมีเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดาบอาชูราที่แท้จริง แม้ว่าจะเป็นเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นการตัดสินเจตนาของดาบ เมื่อเจตนาของดาบนี้เผชิญหน้ากับหมัดเต็มกำลังของเจียงเฉินก็ไม่เพียงพอที่จะโจมตีศัตรูได้ แต่การป้องกันตัวก็เพียงพอแล้ว เจตนาของดาบนี้ที่เปิดช่องว่างในเสาไฟลาวาของเจียงเฉินเพื่อที่เสี่ยวเหมยจะไม่ได้รับบาดเจ็บจากเสาไฟแมกมา นี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวเหมยใช้ความสามารถเงาดาบนี้ เขาไม่คุ้นเคยมากพอมิฉะนั้นเจียนหญิงจะโจมตีพร้อมกับเจียนหอมั่ง ไม่ว่าพลังของเจียงเฉินจะถูกปลดปล่อยออกมาหรือไม่ก็ยากที่จะพูด แม้ว่าหยางไม่สามารถทำลายเสาไฟแมกมาได้อย่างสมเพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะดื่มหม้อ แต่ไม่ว่าอย่างไรเสี่ยวเหมยก็ยังชนะแม้ว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับความสามารถของเธอทั้งหมด แต่ยังคงอาศัยประสบการณ์การต่อสู้อันยาวนาน ในสถานการณ์ที่ไม่ยั่งยืนหลังจากการระบาดของชูราเอ็กซ์คาลิเบอร์ เขาได้รวมเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเสือขาวและการเปลี่ยนแปลงของนกยูง ชัยชนะโดยการเอาชนะศัตรูด้วยนรกชิงหลัวเขายังแสดงความแข็งแกร่งที่หาที่เปรียบมิได้ในการต่อสู้ของจักรพรรดิครั้งนี้ เมื่อกลับมาที่ห้องรับรองใบหน้าของเสี่ยวเหมยซีดเมื่อต้องเผชิญกับศัตรูที่ทรงพลังเช่นนี้ การบริโภคของเธอก็มหาศาลเช่นกัน แต่ในเวลานี้ดวงตาของเธอแข็งกระด้างมาก ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เธอพูดคุยกับแม่ของเธอ เธอได้ตัดสินใจว่าเธอจะต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเอาชนะและกลายเป็นแชมป์สูงสุด ด้วยวิธีนี้คุณสามารถนำโชคชะตาของคุณไปอยู่ในมือของคุณเองได้ ในเวลานั้นแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่สามารถควบคุมทางเลือกของเธอได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิอสูรอมตะผู้ยิ่งใหญ่คอยสนับสนุนเขาอยู่เบื้องหลัง เมื่อเขากลายเป็นจักรพรรดิแล้ว ที่ด้านข้างของเทียนยูเอ็มไพร์เขาจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แน่นอนเธอจงใจเพิกเฉยต่อบิดาผู้ให้กำเนิดในหัวใจของเธอ เธอยังไม่มีความประทับใจที่ดีต่อจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลตราบใดที่แม่ของเขาไม่ให้อภัยเขา เสี่ยวเหมยจะไม่ริเริ่มติดต่อหลินซีโม่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นถังซานเล่นกับลี่เจ้าเฟิงหรือเสี่ยวเหมยที่เล่นกับเจียงเฉินทุกคนเล่นเกมที่น่าตื่นเต้นและน่าตกใจมาก ให้เลือดผู้ชมในเวลานี้กระสับกระส่ายซึ่งวิเศษมาก นี่คือแมตช์ท็อปของจริง และหลังจากดูการแข่งขันนี้แล้วถังซานก็ไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาได้เซียวเหมย โตขึ้นจริงๆในการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีอำนาจเช่นนี้ เธอไม่มีแนวทางของตัวเองแม้ว่าเธอจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็ยังเอาชนะคู่ต่อสู้ของเธอได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการโปรโมทการเติบโตของเธอ ไปกันเถอะ ถังซานโบกมือให้หนิงเฉิน การแสดงออกของหนิงเฉินค่อนข้างแปลก พี่ชายจินคุณฉลาดจริงๆ พูดตามตรงฉันไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าเมืองเหมยจะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ดูเหมือนนะว่าในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อพิชิตจักรพรรดิ เธอก็เช่นกันเอศัตรูที่น่าเกรงขามมาก ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า นั่นคือผู้หญิงที่ฉันชอบจะเข้มแข็งได้ไหม หนิงเฉินถอนหายใจและกล่าวว่า น่าเสียดาย ฉันแต่งงานแล้วและหลานโม่เฉียนของฉันจะไม่อนุญาตให้ฉันมีความคิดอื่นๆ มิฉะนั้นฉันอยากจะลอองค์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ครั้งนี้ ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่คุณไม่เสียใจเลยถ้าคุณทำเช่นนี้คุณจะเป็นคู่แข่งในความรักของผม ฮ่าฮ่า อย่าลืมกลับไปหารือข้อเสนอของฉันกับฝ่าบาทด้วย หลังจากพูดแล้วถังซานก็ทักทายผู้อาวุโสของตระกูลบลูโกทรีและออกจากพื้นที่พักผ่อน ทันทีที่พวกเขาออกจากพื้นที่การแข่งขัน ผู้อาวุโสของเผ่าบลูโกทรีกอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นเหมียวเซินรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของถังซานกอดเอวของเขาและโยนเขาขึ้นไปในอากาศในครู่ต่อมา พระสังฆราชจงเจริญจงเจริญจงเจริญ ผู้อาวุโสของตระกูลบลูโกทรีไม่สามารถให้ความสนใจกับการเหลือบมองด้านข้างขององครักษ์บรรพบุรุษของพวกเขาที่อยู่นอกประตูสถานที่จัดการแข่งขัน และตะโกนและโห่ร้องอย่างบ้าคลั่ง ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่น้ำตาซึมแล้ว รอบสุดท้ายนี่คือนัดสุดท้าย นอกจากนี้เนื่องจากถังซานเอาชนะลี่เจ้าเฝิงในวันนี้พวกเขายังคงมองไม่เห็นศักยภาพของผู้นำตระกูล นอกจากมังกรที่ดุร้ายแล้วความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ยังมีระดับเทียบเท่ากับจักรพรรดิระดับต่ำอีกด้วย ไม่ต้องพูดถึงว่าผู้เฒ่ายังไม่ได้เป็นจักรพรรดิจริงๆ แม้แต่ในลานของบรรพบุรุษผู้เฒ่าสามารถระดมพลังของบรรพบุรุษเพื่อช่วยในการต่อสู้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดของเขา ปรากฏว่าปรมาจารย์แกล้งทำเป็นหมูกินเสือมาตลอด และตอนนี้ปรมาจารย์ของพวกเขาได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้ว ร่วมเป็นหนึ่งในหกมหาอำนาจที่สามารถแข่งขันในการต่อสู้ของจักรพรรดิได้ บางทีบางทีเขาอาจจะได้บัลลังก์ของจักรพรรดิได้จริงๆก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นตระกูลบลูโกทรีจะกลายเป็นจักรพรรดิอีกครั้งมิใช่หรือจะฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ของต้นไม้ต้นยุคต้น ผู้อาวุโสของตระกูลบลูโกทรีที่ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้จะไม่แปลกใจได้อย่างไร ชั่วขณะหนึ่งอารมณ์ก็ยังควบคุมไม่ได้ ถังซานถอนหายใจภายในหากมีวิธีอื่นเขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยความสามารถของเขาเช่นนี้ แต่ในการเผชิญหน้าของลี่เจ้าเฟิงที่มีลูกปัดโดยไม่ใช้ความสามารถขององค์การแปลงจิ้งจอกสวรรค์ถ้าเขาต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขา นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ เขาถูกผู้อาวุโสโยนขึ้นไปในอากาศสามครั้งก่อนที่ถังซานจะถูกปล่อยตัว ที่ซานมันยากมากสำหรับคุณที่จะซ่อนพวกเรา คุณมีพลังมากทำไมคุณไม่บอกเราก่อนหน้านี้ เหมียวเซินบ่น ถังซานยิ้มและพูดว่า ฉันบอกอะไรคุณบ้างฉันไม่ได้ปิดบังอะไรเลย คุณรู้ไหมว่าฉันมีมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ เมื่อฉันฆ่าจักรพรรดิคิงคองฉันไม่ได้เรียกแล้วบรรพบุรุษของต้นไม้มันถูกฉายแล้วเหรอ เหมียวเซินมองมาที่เขาตะลึงและพบว่าเขาพูดไม่ออก ใช่ไหมเมื่อถังซานเผชิญหน้ากับคิงคองจริงวงพลังที่เขาแสดงนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้น บรรพบุรุษของต้นไม้เกือบจะเหมือนกับร่างกายที่ลงมาในเวลานั้น และเผ่าทั้งหมดก็เชื่อในจิตใต้สำนึกว่าเป็นเพราะบรรพบุรุษของต้นไม้ค่อนข้างใกล้ชิดกัน รอจนระยะทางไกลๆประมาณว่าพอ อย่างไรก็ตามถังซานไม่เคยพูดว่าเขาไม่สามารถเรียกพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้ถ้าเขาอยู่ไกล เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในเกมวันนี้ การเรียกพลังของชูซูนั้นไม่ดีเท่ากับตอนที่เขาจัดการกับจักรพรรดิคิงคองแต่ก็เพียงพอแล้วกล่าวอีกนัยหนึ่งความแข็งแกร่งของจินเหมียวหลิงแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิดเสมอ ไปเถอะกลับไปพักผ่อนเถอะเกมยังไม่จบตอนนี้เขามีชัยชนะเพียงพอแล้วแต่เหลืออีกสามเกมสามเกมนี้แต่เราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้ได้ คู่ต่อสู้ของเขาในสามแมตช์ถัดไปคือหนิงเฉิน ราชาลี่หยางและขุมพลังระดับราชาปีศาจขนาดใหญ่จากสายเลือดนกฟีนิกซ์ไฟอันเดด เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์การแข่งขันในปัจจุบันหนิงเฉินยังคงมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าและแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งสูงสุดสามอันดับแรก อย่างไรก็ตามเกรดของเขาตอนนี้ดีกว่าจินอันกัวราชาลี่หยางและฟีนิกซ์นั้นค่อนข้างไม่สำคัญ โดยเฉพาะราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าฟีนิกซ์ไฟอันเดดยังไม่มีชัยชนะเกือบถึงวาระที่จะถูกกำจัดแน่นอนว่ายังเป็นไปได้ที่จะได้รับชัยชนะในเกมวันนี้เพื่อคว้าโอกาสแถวหน้าซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้